วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ท run แรก run แรกของดีมนะผมก็ชุดนี้เป็นชุดลูกห้าสามชุดเก่าเนาะน้องเตอร์ TSK Thailand ของเรานั่นเองนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ใส่ท่อเขามานะวันนี้เราใส่เป็นท่อเจมตัวแข่งนี่
เจ็ดเค
แข่งก็จะใหญ่กว่าย่นธรรมดานะผมคอด้วยนี่ก็จะประมาณนี้
อ๋อ
ที่จริงเราแบบว่าจะเอาท่อเขามารีวิวแหละแต่ว่าคือเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยหัวฉีดตัวนี้คือมันขี่ไม่ได้เลยทุกคนแบบว่ามันติดน้ำมันแบบติดหนาคือสายตัวนี้มันไม่ดีนะครับผมเวลาเราหมอบไปเอามาดูดู ไฟตรงนี้มันขึ้นโชว์ เฮ้ยน็อตหลุด นี่ไฟตรงนี้มันขึ้นโชว์แสดงว่าน่าจะมีปัญหากับพวกสาย
เซนเซอร์ โอ ทู
เออน่าจะมีปัญหากับสายตัวนี้นะผมเดี๋ยวเราเข้าไปเบิกซื้อมาใส่ใหม่ก็แล้วกันนะผมก็ของน้องคัตเตอร์นะผมตามที่เราได้บอกไปต้นคลิป
ครับ
คือตอนที่น้องเขาส่งมาเนี่ยเราประกอบแล้วนะ
ใช่
ประกอบไปรอบนึงแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นมันเป็นอะไรนะเฟืองเฟืองไอ้นี่มันหักเขาเรียกว่าอะไรเฟืองโซ่ล้อลิ้นเออแล้วก็เลยแบบว่าเราได้ถอดทีนี้เราทำดีมใช่ไหมเราเปลี่ยนข้อเปลี่ยนอะไรใหม่เราก็เลยอยากประกอบเข้าไปนะครับผมก็นี่แหละลูกห้าสามส่งมานานมากแล้วนะคืออยากจะบอกว่าส่งมานานมากๆนะครับผมแต่ว่าเราเพิ่งได้ประกอบ
ใช่
คือจะทำเดิมแคมแหละตอนแรกเนาะแต่แบบเฮ้ยเดิมแคมเราก็ทำกันมานานแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะประกอบลูกห้าสามเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรา
ใช่
ถือว่า test ท่อแล้วก็
ใช่
test แบบชุดหัวใหม่อ่าแต่เขาน่าจะ run-in มาแล้วเราก็แบบว่าเอามาประกอบน้องเขามีฝาฝาไม่มีวาล์วนะวาล์วก็เป็นวาล์วเดิมนะผมแล้วก็เสื้อเราก็มีอยู่แล้วเนาะก็คว้านใส่ลูกก็เป็นน่าจะเป็นลูกแบบลูกธรรมดานะครับผมนี่
ออกออกตัวโชว์เลย
ชุดนี้น้องเขาบอกว่าประกอบ ได้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่สิบกว่า G เนาะรอบแรกนะครับผมแต่เราก็แบบว่ายังไม่ได้แบบว่า
ใช่ครับ
test top speed อะไรก็เดี๋ยวลองมาขี่ดูคลิปนี้เราจะมา sample ดูก่อนละกันนะครับผมก็ไม่ได้แบบว่าจะไปแบบว่าเอา top speed อะไรมากมายนะผมก็เดี๋ยวลองดูตรงก่อนเนาะแต่ตอนแรกอ่ะเราใส่เป็น
ครับ
หก เค
ครับ
รู้สึกว่ามันบางไปตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น แปด ปีนะผมเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โฮ
โคตรลั่นอ่ะ
นั่นดิ
เนี่ยอยากจะบอกว่าท่อใบเนี้ยคือ บิดก็ลั่นไม่บิดก็ลั่นคือมันเป็นท่อแข่ง
อา
คือแบบ เขาเขาจะเรียกว่าไงนะมันคือมันเปิดจัดอะ
ใช่
เดี๋ยวหันหันท่อไปฝั่งนู้นดีกว่า นี่ ลั่นจัดคือลั่นจัดเลย ตอนแรกผมกะจะใส่เป็นท่อแบบว่าท่อเงียบนะ แต่ว่ามันวิ่งไม่ได้นะทุกคนหัวฉีดนี้ถ้าเป็นหัวฉีดนี้นะคือไปใส่ท่อเงียบอ่ะมันจะแบบว่าติดหนาจัดเลย
ใช่ อ๋อ
แต่ท่อใบเนี้ยใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยคือมันยังแบบว่ายกล้อได้
ครับ
ออกตัวแบบว่าไม่ค่อยสะดุดมากแต่ก็ออกได้นะครับผม แต่คิดว่าลูกห้าสามเนี่ย มันไม่น่าจะแบบว่ากำลังเยอะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราลองดูก็ได้ทุกคนสเตอร์ที่ใส่มาตอนนี้ก็เป็น สิบหกสามสิบเนาะ
โว้
ไม่ไม่ที่ใส่สามสิบไม่ใช่อะไรมาดู ดุมสเตอร์เราเนี่ยมันเป็นดุมสเตอร์แบบของเดิมอ่ะ นี่นี่เราก็เลยใส่ข้างหน้ามาสิบหกนะครับผมทดแทนสเตอร์หลังเอาง่ายๆเออ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวมาลองลองออกดูป่ะ
ลองออกอยู่นะ
เออ เดี๋ยวเราไปเจอตรงนู้นดีกว่า ไป ก็เดี๋ยวเราจะมา test อันนี้คือเส้นใหม่นะมันไม่มีแบบว่าที่จะ test แล้วคือถ้าไปสนามเนาะมันสนามมันก็ไม่เปิดอ่ะเราก็เลยแบบว่าเลือกเส้นที่แบบว่ามันไกลบ้านคนอันนี้คือมันไม่มีบ้านคนแล้วดูดู มันเป็นแบบว่า
ทุ่งนา
ไรนาเออตลอดทางแล้วดูท้องฟ้า กูกลับบ้านได้หรือเปล่า มามา คิดว่าลูกห้าสามไม่น่าจะเกินมือวะนะออกตัวนะเออ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวลองออกเล่นๆดูแล้วกัน เราลดโลกเราลดโลก เอ้ยไม่ต้องนั่งหน้าขนาดนี้ก็ได้ปะ
บอกเอาเลย
เอ้า เฮ้ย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  โอ้ยใจกูหายหน้ากูเหมือนจ้า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย็ดเท่ คือคือกูไม่คิดว่ามันจะแบบงัดขนาดแรง กูพูดกูพูดไม่เป็นประโยคเลยเนี่ยคือไม่คิดว่ามันจะงัดแรงขนาดนี้
ปัง
หรือว่าจะเติมใหญ่ไปวะสิบหกสามสิบ
มา
มันเอาเรื่องอยู่นะ
แรงอยู่นะ
มันต้นมันได้ไงแต่ว่า top speed เราไม่รู้ไง
ใช่
เอ้ยมันได้อยู่นะ อันนี้น้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านะ
ใช่ ดีดปังเลย
ลองไหมมึงลองไหมมึงลองไหม
ฮะ
มึงลองไหม
ลองอ่ะ เดี๋ยวก็หงายทวด
ลองยกล้อไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเปิดซิงบางคนแล้วกันเพราะว่าคลิปก่อนๆเนี่ย ถ่ายไปแล้วมันไม่ได้ยินเสียง
ไอ้เหี้ยเงียบทั้งคลิปเลย
เออเงียบเงียบทั้งคลิปเลยก็เดี๋ยวจะมาเปิดซิงบางโคลนให้ดูแล้วกันเอาแบบว่าตรงนี้ขาดไปเลยนี่นี่
โอ้โห
บางคนก็อยู่ไหน มันขาดออกไปเลยอ่ะ
มาดูดิ
มันขาดออกไปเลยอ่ะมันไม่ได้กินตรงนี้นะมันกินยันถึงตรงเนี้ยกินยันตรงเนี้ยดูดิ ไม่ใช่อะไรรถมันต่ำนะครับผมแต่ถ้ายกจริงๆอ่ะยังไปไม่ถึงไหนเลย
ครับ
เมื่อกี้ก็แบบว่าเพิ่งเตะเกียร์แรกเนาะก็ประมาณนี้
อ๋อ
ถือว่าต้นมันใช้ได้นะตอนแรกผมคิดว่าลูกห้าสามมันไม่น่าจะแบบ โดดขนาดเนี้ย
ใช่
อันนี้คือแบบคือมากนะ <laughs> เสียวกับบ้านไม่ได้มากเลยเฮ้ยอะไรมาโคนด้วยเดี๋ยวไปดูกัน บางคน
ไหนดูดิ
<laughs> ไม่ขาดออกเลย
<chuckles>
เฮ้ยก็ถือว่า ได้เล่นอยู่แต่ว่าเรายังไม่ได้ test top speed นะครับผมดูดิแต่ก่อนมันอยู่อย่างนี้ นี่
นะ
ขาด
ขาดไปสองชิ้นเลยเหรอ
เออ พูดแต่แบบไม่กล้ารอบตัดเลยว่ะ คือมันมันมันลั่นจัดอะทุกคนเออคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไว้เพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะผมขอบคุณน้องคัตเตอร์มากที่ส่งลูกห้าสามมาให้ใช้นะครับผมมาแบบสไตล์ยกล้อเล่นนะ
ใช่ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวถ้าอะไร top speed อะไรก็เดี๋ยวมันต้องรอแบบว่าทั้งเซ็นเซอร์ทั้งแบบว่าหัวฉีดเนาะ
อ่า
หลายอย่างนะผมพูดถึงคลัตช์อะคลัตช์มันไม่ดีด้วยนะ
อ๋อ
เออคือชามคลัตช์มันเป็นรอยหมดแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะ คือที่รีบไม่ใช่อะไร มึงดูท้องฟ้าฝั่งนู้น ไปละไปละทุกคน เจอกันคลิปหน้า ไอ้แบ๊กเอามาดูดิ